เธอแน่ใจเหรอว่าของขวัญของเธอราคาถึงสองแสนน่ะ
ทำไม เธอจะบอกว่าของขวัญของฉันเป็นของปลอมเหรอจ๊ะ
หยกของเธอเป็นสีเดียวกันทั้งชิ้น คนที่มีความรู้เรื่องหยกเนี่ยจะรู้กันดีว่าเป็นหยกที่ผ่านการย้อมสีเคมีมาก่อน ซึ่งสารเคมีแบบเนี้ยถ้าสัมผัสผิวของคนเรานานๆ ก็ทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งได้นะคะ ให้เป็นมะเร็งได้นะคะ ในความคิดฉันเนี่ย รวมของห่อแล้วราคาไม่เกินห้าพันหรอกค่ะ
เธอก็พูดจาอะไรเรื่อยเปื่อย คนขี้คุกอย่างเธอจะไปรู้เรื่องอะไร
ที่รัก ทำไมคุณถึงได้รู้เรื่องหยกได้ดีขนาดนี้ล่ะ
สมัยเด็กๆที่บ้านของฉันมีแขกคนจีนส่งหยกมาให้บ่อยนะคะ ก็เลยพอมีความรู้เรื่องหยกอยู่บ้าง
ไทยคนจีนเหรอ คงเป็นเพื่อนนักโทษในคุกมากกว่า
ของขวัญก็ไม่ได้มีติดไม้ติดมือมาด้วย ยังจะมีหน้ามาพูดจาเพ้อเจ้อต่อหน้าทุกคนอีก
ฉันเตรียมมา ของขวัญวันเกิดคุณย่าปีนี้ ฉันเตรียมมามูลค่าหลายล้านเลยล่ะค่ะ
นี่เธอเตรียมเรื่องมาให้ขำใช่ไหม <laughs>
ไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยวเราได้รู้กัน
เธอนี่โกหกเก่งขึ้นนะมิลา ไหนของขวัญที่ราคาเป็นล้านน่ะ เอามาให้ดูสิ หรือว่าซ่อนไว้ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
เอามือสกปรกสกปรกของแกออกไปซะ
โอเค
ของขวัญของฉันอยู่ระหว่างทาง
เธอคิดว่าฉันจะเชื่อคำโกหกของเธอ
ถ้าไม่ได้เตรียมมาก็อย่าโกหกเลยน่า เดี๋ยวจะอายขายขี้หน้ากันหมด
ถูกต้อง นี่ถ้าเธอมีหลักฐานเนี่ยนะ พวกฉันคงไม่ดูถูกเธอขนาดนี้หรอก
อยากได้หลักฐานใช่ไหม ฉันจะเอามาให้ดูเดี๋ยวนี้ละ ภูผา ของที่ฉันให้เตรียมเอาเข้ามาได้เลย
อ๋อ นี่ก็คงเป็นคนไร้หัวนอนปลายเท้าที่เธอจ้างมา หรือว่าเจอในคุกใช่ไหม <laughs> นี่คงโดนคนในคุกเล่นงานมาสิท่า
ขอฉันล้างปากแกให้สะอาดหน่อยเถอะ
อีนางนี่กล้าตบฉันเหรอ ได้